สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่องไพรัต Channel ครับ วันนี้นะครับจะพามาดูวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อสุริยันนะครับ พญาไก่เงินนะครับ รุ่นแรกของท่านนะครับผม ก็เนี่ยครับ เป็นรูปข้างหน้าเป็นรูปไก่นะครับผมกับพระพุทธรูปนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาน้ำเงินนะครับ นี่ครับด้านหน้าเป็นรูปไก่ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นรูปยันนะครับ แล้วก็มีนี่ครับปั๊มเป็นชื่อของอาจารย์สุริยันโคสปัญโยนะครับ วัดพุทธวนารามนะครับ หรือวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ สวยงามนะครับผม นี่ครับ ดูขอบตัด ก็นะครับเหรียญนี้ก็สร้างนะครับ สองพัน เหรียญนะครับผม นี่ครับ สวยงามนะครับ ก็สำหรับเหรียญพญาไก่เงินนะครับ ก็สร้างนะครับประมาณเดือนกรกฎาคมนะครับ ปีที่แล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ซึ่งพระมหาเถระนะครับ เมตตานั่งปกอธิษฐานจิตนะครับ ก็มีพระอาจารย์ดังๆนะครับ อย่างเช่นนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ วัดโพสะอาดนะครับผม หลวงพ่อหนูอินนะครับ วัดป่าพุทธมงคลกาฬสินธุ์นะครับ หลวงพ่อเจริญนะครับ จังหวัดอุดร หลวงพ่อไฉนนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็พระอาจารย์สุริยันนะครับ วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ นี่ครับ ก็หาเช่าบูชาได้นะครับผม หรือติดต่อเข้ามาได้นะครับ นี่ครับ เหรียญเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ สวยงามมากนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ